ค่ะ นำลาวพัฒนาไปลงทุนเนาะคุณผู้ชม ลงทุนได้กำไร ได้ไปเที่ยวสงกรานต์กัน 3 มื้อเนาะค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นสามทำไม 13 14 15 16 4 มื้อเนาะค่ะคุณผู้ชม วันที่ 16 ก็รัฐบาลไทยต่ออีกค่ะ ก็จะได้เงินเข้ากระเป๋าอีก กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นแนวทางลาวพัฒนา ฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็งวดหน้าวันที่ 2 พฤษภาก็จะมีออมสินเนาะคุณผู้ชมเนาะ ออมสินของพ่อเสริฐค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ จินตนาก็ได้นำแนวทางทุกๆแนวทางค่ะคุณผู้ชมที่ลงในช่องจินตนา ก็มีลาวพัฒนา มีรัฐบาลไทย มีฮานอยค่ะคุณผู้ชม ออมสินค่ะ ส่วนลาวพัฒนาก็มีอาจารย์หลายอาจารย์เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อย่างเช่นพ่อเสริฐค่ะ ที่เป็นหลักมาแต่ก่อนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้เนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็กำลังเดินดีค่ะ แล้วทีนี้มีอาจารย์เข้ามาอีกหลายๆอาจารย์ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขก็เข้าดีคักค่ะ เช่นอาจารย์โยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ที่เข้ามาล่าสุดค่ะ อาจารย์ให้มา อาจารย์เข้ามาในช่องจินตนาเพื่อเอาแนวทางให้คุณผู้ชมค่ะ แบ่งปันมาให้ ของอาจารย์โยก็เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วเนาะ หลายๆอาจารย์หลุด แต่ของอาจารย์โยเข้าเฉยค่ะ เกือบเข้าสามตัวเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เบิ่งงวดนี้เด้อค่ะคุณผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์โยจะเข้าไหม อาจารย์โยให้มา จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อาจารย์โยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเข้ามาวางในช่องจินตนา Channel หลายงวดเนาะค่ะคุณผู้ชม เป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ แล้วก็จินตนาก็บ่ฮู้สิเว้าว่าจั่งใดเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม บ่ฮู้สิเว้ามีความตอบแทนอิหยัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มา เพิ่นคำนวณมาได้ เพิ่นก็แบ่งปันมาค่ะ อยากซอย อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขหลายๆอาจารย์ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบไปในการลงทุนค่ะ บ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนา บ่ว่าสิเป็นฮานอย หรือรัฐบาลไทยค่ะ เพิ่นคำนวณมาให้เนาะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้คิดมูลค่าอิหยังนะคะคุณผู้ชม ให้มาด้วยใจ จินตนาก็มีคำเดียว คือขอบคุณอาจารย์หลายๆเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ก็ขอให้คุณผู้ชมแล้วก็ติดตามช่องจินตนา Channel ไปเรื่อยๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็จะเห็นแนวทางที่เพิ่นให้มาดีๆเด็ดๆ อาจจะเป็น รัฐบาลไทยเข้าสามตัวก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อยู่ในช่องจินตนา Channel นี่แหละ บ่มีไผรู้เนาะว่ามันจะออกตัวใด ว่ามันจะเข้าตัวใด ว่ามันสิพลาดตัวใดก็บ่มีไผรู้ค่ะ เบิ่งไปค่ะคุณผู้ชม ถ้าดวงเฮาดี วาสนาเฮามี ถ้าถูกกับอาจารย์ใดที่อาจารย์ใดเพิ่นเฮ็ดเข้ามาบางครั้ง มันก็เป็นช่วงเป็นดวงอยู่เด้คุณผู้ชม จินตนาว่า ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เข้ามาแม่นๆก็ได้ค่ะ บางทีเฮาบ่เคยเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะ จั่งจินตนาบ่เคยเบิ่งของอาจารย์โยจั่งซี้นะ พอเข้ามาเบิ่งของเพิ่น ตัวเลขเพิ่นใช้ได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม จั่งอาจารย์ฝนค่ะ นครพนมค่ะ เพิ่นก็คือกับเจ๊ฝนคนเดียวกันเด้อค่ะคุณผู้ชม คนคนเดียวกันค่ะ เจ๊ฝนนครปฐมกับพี่ฝนนครพนมนะคะ เป็นคนคนเดียวกันค่ะ คำนวณตัวเดียวกัน แต่ตั้งฉายาไม่เหมือนกัน เพราะว่าอยากเสริมขึ้นให้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นความเป็นสิริมงคลเนาะค่ะคุณผู้ชม เปลี่ยนชื่อบางทีก็เป็นสิริมงคล เสริมดวงเสริมโชคลาภก็ได้ค่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดชื่อนั้นขึ้นมาเนาะค่ะ จริงๆ คนคนเดียวกันค่ะ แล้วก็ยินดีบอกให้คุณผู้ชมได้รู้ว่า <coughs> เพิ่นคือคนคนเดียวกันค่ะ จั่งอาจารย์ตรงเตงสิคือกันค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ตรงเตงเพิ่นก็มีอีกฉายาหนึ่ง กำแพงเพชรค่ะ อันนั้นก็คือกันค่ะคุณผู้ชม ตั้งชื่อเพราะว่าเสริมสิริมงคลโชคลาภค่ะ ให้คุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ บางทีชื่อเก่ามันอาจสิบ่หมานจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม เคยหมานมาจั่งซี้นะ มันอาจสิมีชื่อคนอื่นมาทับหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ เปลี่ยนชื่อมาแล้วก็ดวงขึ้นจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม พอตัวเลขเพิ่นขึ้น คุณผู้ชมก็ได้หยิบจับตัวเลขเพิ่นมาลงทุนก็จะขึ้นคือกันจั่งซี้นะคะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ กดติดตามไว้ก็แล้วกันค่ะ จะได้เห็นอาจารย์เหล่านี้เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาวาง มีพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ อาจารย์ต้อยนำโชค มาดามคำนวณ พ่อเสริฐคำนวณค่ะ แล้วก็พี่ฝนค่ะคุณผู้ชม ที่ให้มาอยู่นี่ แล้วก็แนวทางจากเจ๊แดงค่ะ ช่องเจ๊แดงคนเดิมค่ะ ให้แนวทางมาค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ จินตนาก็เว้าไปให้คุณผู้ชมได้รู้จักสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ จะได้รู้ว่ามีแนวทางผู้ใดแน่ที่เข้ามาอยู่ในช่องจินตนา Channel แล้วมีแนวทางอีหยังแน่เนาะค่ะ ก็บอกกล่าวเล่ากันเนาะค่ะ บอกกล่าวเล่าสิบกันเนาะ บอก <coughs> แนะนำสำหรับผู้เข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับผู้ที่เคยติดตามแล้วก็จะรู้ว่าแนวทางของอาจารย์ใดแม่นๆเนาะค่ะ อยู่ในช่องจินตนา Channel ค่ะ เบิ่งรวมๆกันเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งตัวเด่นของเพิ่นค่ะ แต่ละอาจารย์ก่อนที่จะลงทุนตัวเด่นของอาจารย์นี่ได้มาตัวใดค่ะ ของอาจารย์นี่ได้ตัวใดจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชม ก็จะได้เห็นตัวเลขเด่นๆของเพิ่น แล้วก็เพิ่นเด่นตัวนี้ ตัวนี้เคยเข้าตัวนี้ มันสิมาตัวนี้บ่ซี้นะ วิเคราะห์ซอยกันค่ะ เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ซอยกันค่ะคุณผู้ชม เพื่อที่จะได้เห็นแนวทางดีๆ แล้วก็เอาไปลงทุนได้กำไรขึ้นมาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์โยค่ะ งวดที่แล้วเข้าคักเข้าแน่เลยค่ะคุณผู้ชม เข้าแบบไม่มีที่ติเลยค่ะ ขณะที่อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ มีของอาจารย์โยเข้าค่ะ เอาค่ะ ไปตามดูได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ของอาจารย์โยเมื่อวันที่ 10 ค่ะ เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ดูหลักฐานการเข้าตรงๆ เลยค่ะ 89 ค่ะ คุณผู้ชม บนล่างเด้อค่ะ ที่เพิ่นให้มาค่ะ แล้วเข้าไปที่เพิ่นให้มารูด 0 กับ 8 ค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจับหลัก จับคู่ให้มี 80 81 82 แล้วก็ 89 ค่ะ แล้วเข้าไปเต็มๆ ที่ 89 นะคะ คุณผู้ชม เบิ่งตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชม เฉียดๆ นิดเดียวค่ะเนาะ ถ้าเป็น 3 สลับกันเนี่ย เข้าสามตัวตรงเลยเด้อค่ะ คุณผู้ชมนี่ เห็นปะคะ 89 80 ว่าซั่น เพิ่นให้ชุดสี่ตัวมาเนาะค่ะเนาะ มี 89 ไปติดอยู่ตรงนั้นอีก แสดงว่าเพิ่นกะมัก 89 แล้วขึ้นหลักอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่แล้วค่ะ นี่ ก็เข้าไปผลออกที่ 4389 เนาะค่ะ 389 ของเพิ่นเป็น 489 ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ไปเบิ่งของงวดนี้ค่ะ <coughs> ดูของวันที่ 12 เมษายนค่ะ คู่กันเลยค่ะคุณผู้ชม 12 เมษายน 2567 ค่ะ วันนี้ลาวพัฒนาของอาจารย์โยเพิ่นให้มาค่ะ เด่นวิ่ง 4 และ 6 ค่ะ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดเนาะ เด่นวิ่ง 4 และ 6 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้มี 41 61 42 62 45 63 ค่ะ แล้วก็ตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม 22 99 แล้วก็ 81 ค่ะ เบิ้ลจะมาบ่ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ มีแต่คนว่าจะเบิ้ลมาเด้อค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลไหมค่ะ ดูเป็นแนวทางค่ะ แนวทางการคำนวณตัวเลขค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวค่ะ 963 945 แล้วก็ 993 ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอของวันที่ 12 ค่ะ <coughs> วันที่ 12 เมษายนของอาจารย์โยค่ะ จะเข้าอีกบ่ค่ะ มื้อนี้ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ดูควบคู่กันกับของงวดที่แล้วค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นที่ให้มา มาลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชม จ่อจะเข้าสามตัวแล้วค่ะ ใกล้แล้ว งวดนี้บ่แน่เด้อค่ะ อาจจะแตกสามตัวค่ะ ก่อนอื่นจินตนาขอกราบขอบพระคุณอาจารย์โยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาและก็รัฐบาลไทยค่ะ ให้จินตนามาวางในช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ ที่แบ่งปันน้ำใจอันงดงามให้มาแบ่งตัวเลขให้คุณผู้ชมได้โชคได้หมานกันในมื้อนี้และมื้อต่อไปข้างหน้า และที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ ค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ สุขะพละนามัยจงแข็งแรง แล้วก็มีความสุข มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะอาจารย์ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทั้งหลายทุกๆ คน ทุกๆ คนค่ะคุณผู้ชม ทุกๆ ท่าน ขอให้จงมีความสุขกายสุขใจค่ะ แล้วก็ให้มีเงินมีทองรวยๆ ทุกคนค่ะ คุณผู้ชม หมดหนี้หมดสินทุกๆ คนถ้วนหน้า อย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์กาย แล้วก็ให้มีแต่ความสุขใจ ให้มีแต่รอยยิ้ม ให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ คุณผู้ชม มาจากทั้งโชคลาภแล้วก็จากการทำงานให้ราบรื่น แล้วก็ได้เงินเข้ามาทุกๆ คนทุกๆ ท่าน ในวันปีใหม่ไทยนี่ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ทุกคนเด้อค่ะ เริ่มแต่มื้อนี้ไปจากลาวพัฒนานี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ